โคนันกับอาการฮีทสโตรก สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว G Zone แฟนตัวยงคนรักโคนันนะคะ เมื่อวานนี้เห็นในโซเชียลพูดถึงเรื่องฮีทสโตรกกันมากเลย และแอดมินก็จำได้ว่าในโคนันก็เคยพูดเรื่องนี้เอาไว้เหมือนกัน วันนี้แอดก็เลยจะมาทำเกี่ยวกับประเด็นนี้กันนะคะ ในโคนันเล่มที่ 31 หรือถ้าเป็นอนิเมะก็ตรงกับโคนันปีที่ 6 ตอนที่ 265 ชื่อตอนว่าปริศนาที่ติดอยู่ในร่างแห ในตอนนี้เป็นตอนที่ไฮบาระไปนั่งเหม่ออยู่ริมหาดจนเป็นลมแดด ดังนั้นใครที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับโรคนี้เดี๋ยวแอดมินจะมาอธิบายไปพร้อมๆกันนะคะ ฮีทสโตรก หรือโรคลมแดด เป็นภาวะที่เกิดจากร่างกายมีความร้อนสูงเกินไป ซึ่งมักจะเกิดจากการทำงาน การใช้แรง หรือการออกกำลังกายอย่างหนัก ในภาวะแวดล้อมที่มีอุณหภูมิสูง มักเกิดขึ้นเมื่ออุณหภูมิร่างกายสูงถึง 40 องศาเซลเซียส หรือมากกว่านั้น และมักจะเกิดในช่วงฤดูร้อน หรือบริเวณที่มีความชื้นในอากาศสูง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่ออวัยวะสำคัญ เช่นสมอง หัวใจ ปอด ไต และกล้ามเนื้อได้ หากไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องอย่างทันท่วงที จะมีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายได้ บางรายนะคะก็อาจถึงขั้นพิการหรือเสียชีวิต ซึ่งโรคนี้นะคะมักจะพบในช่วงฤดูร้อน ยิ่งประเทศไทยเราก็ยิ่งจะพบได้บ่อย ดังนั้นนะคะให้ลองสังเกตอาการของตัวเองหรือคนใกล้ตัวกันให้ดีนะคะ ซึ่งเราสามารถสังเกตอาการได้จากอาการดังต่อไปนี้ 1. ตัวร้อนมาก อุณหภูมิร่างกายสูงกว่า 40 องศาเซลเซียส 2. ผิวหนังแห้งและร้อน ตัวร้อนขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่มีเหงื่อออก 3. ความดันโลหิตลดลง 4. หัวใจเต้นเร็วมาก ใจสั่น ชีพจรเต้นเร็ว 5. กระหายน้ำมาก 6. วิงเวียน ปวดศีรษะ มึนงง หน้ามืด 7. คลื่นไส้ อาเจียน อ่อนเพลีย และ 8 อาจจะถึงขั้นชัก เกร็ง หรือหมดสติไป โดยในโคนันตอนนี้นะคะ ไฮบาระเป็นลมแดด ซึ่งโคนันก็บอกว่า เธอมีอุณหภูมิร่างกายสูง ผิวหนังแห้ง ไม่มีเหงื่อ รูม่านตาหดตัว หน้าเป็นสีชมพู แต่ชีพจรเต้นเร็วและแรง และโคนันก็ยังได้บอกเอาไว้ถึงวิธีปฐมพยาบาลด้วยว่า ถ้าอาการไม่รุนแรงมากเหมือนที่ไฮบาระเป็น ก็แค่ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำโปะหน้าผาก หน้าอกกับซอกรักแร้ให้เย็น แล้วพามาพักในที่ร่ม เดี๋ยวเดียวก็หาย แต่ถ้าอาการหนักก็คงจะต้องส่งโรงพยาบาล ซึ่งแอดมินก็หวังว่าการที่เราได้รู้เรื่องเหล่านี้ไว้ มันจะสามารถช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ และยังไงนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆ G Zone ทุกคนดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพให้ดีในช่วงหน้าร้อนนี้กันด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ